กลับมาพบกับนาเบิร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาพร้อมกับสินค้าใหม่จากทาง DJI อย่างตัว DJI Pocket 3 อีกหนึ่งไอเทมที่จะมาช่วยเติมเต็มให้กับชาว Content Creator นั่นสิทำไมต้อง DJI Pocket 3 ต้องยอมรับนะครับว่าการมาใน generation ที่ 3 เนี่ยยังคงยึดคอนเซปต์เหมือนกับรุ่นพี่ของเขาใน Gen 1 แล้วก็ Gen ที่ 2 นะครับผมด้วยความเล็กเบากระทัดรัดนะครับผมแต่ว่าพกความสามารถแบบอัดแน่นจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นด้วยเซ็นเซอร์ที่คราวนี้กลับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วด้วยกัน ซึ่งถ้าเราดูในตลาดตอนนี้นะส่วนมากจะเป็น1 ต่อ 1 ต่อ 3 นะครับผมหรือ 1 ต่อ 1 ส่วน 7 อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะนอกเหนือจากเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้ว จอ LCD ก็เป็นจอ LCD ที่สามารถ flip แบบ rotate ได้นะครับผมโดยจอ LCD ของเขาเนี่ยมีการแฝงฟีเจอร์ความสามารถที่ นาเบอร์เห็นครั้งแรกเสร็จปุ๊บ เฮ้ยทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ คือสมมุติว่า default ของเขาคือเป็นแนวตั้ง เวลาคุณกด Record มันจะบันทึกวิดีโอเป็นแนวตั้งให้คุณโดยทันที แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำการ flip จอเป็นแนวนอน เวลาที่คุณกดบันทึกวิดีโอนะ มันจะบันทึกวิดีโอเป็นแนวนอนโดยทันทีเช่นกัน และเมื่อพูดถึง Pocket 3 แน่นอนครับว่าจุดเด่นของเขาคือแกนการควบคุมตัวโมดูลกล้อง เขาจะมีแกนที่เป็น mechanic ในการควบคุมนะครับผม ในแกน pan แกน tilt แล้วก็แกน roll ทำให้เวลาที่เพื่อนๆนะครับผมเอาเจ้า Pocket 3 ไปทำการถ่าย VO หรือถ่ายคอนเทนต์ มันจะเสมือนว่าเพื่อนๆถือไม้ gimbal ตัวแกนโมดูลกล้องมาสามารถที่จะหมุนตามแกนได้นะ และมีระบบกันสั่นภายในตัว 3 แกนด้วยกัน พูดถึงงาน VO เจ้าตัว Pocket 3 รุ่นนี้ก็มีฟีเจอร์ VO แบบจัดเต็มมาไม่แพ้กันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น 4K 60p Full HD 120p นะครับผมนะซึ่งถ้าใครจะเอาไปใช้ในการถ่ายแบบ slow motion นะครับผมก็มีมาให้ใช้งานด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นทาง 4K แล้วก็ในส่วนตัว Full HD ซึ่ง 4K จะได้สูงสุดอยู่ที่ 120p ส่วนถ้าเป็น Full HD จะได้สูงสุดอยู่ที่ 240p ด้วยกัน พร้อม bitrate VO สูงสุดอยู่ที่ 130 เมกะบิต per sec ด้วยกัน แบตเตอรี่นะครับผม ถ้าคุณใช้แบบต่อเนื่องประมาณ 160 นาที แต่ความเจ๋งที่นาเบิร์ตต้องพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่นะครับผมนั่นคือเรื่องตัว fast charge สามารถที่จะชาร์จไฟนะครับผมจาก 0 จนถึง 80% เนี่ยนะได้ภายในเวลา 16 นาที และก็จะเต็มร้อยนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 30 จนถึงประมาณ 35 นาที ส่วนถ้าเป็นงานภาพนิ่งอาจจะไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ถ่ายได้ โดยที่ว่ามีความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 3.4 ล้านพิกเซล เขามีการแบ่ง segment กันค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วนะ หรือถ้าเอาง่ายๆว่ามองในแง่คุณภาพ mirrorless ยังให้คุณภาพที่ดีกว่าตัว Pocket 3 อย่างแน่นอน อีกทั้งนะครับผมกล้อง mirrorless เนี่ยเขาสามารถที่จะเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับผมอาจจะเปลี่ยนไปใช้เลนส์ wide normal telephoto นะหรือจะเป็นเลนส์เฉพาะทางอย่างพวกเลนส์ที่มีค่า f กว้างๆเพื่อที่จะเบลอฉากหลังเลนส์ macro อะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่คุณภาพนะครับผมกล้อง mirrorless ยังทำผลงานได้ดีกว่าตัว Pocket 3 หรือถ้าใครที่มองตัว Pocket 3 นะครับผมเป็นกล้องส่องหรือเป็นอุปกรณ์สำรองกับทางตัวกล้อง mirrorless ก็ไม่ผิดสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าด้วยความเล็กของมันเนี่ยนะครับผมแล้วก็ฟีเจอร์ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ขนาด1นิ้วก็ถือว่าเพียงพอนะในการที่จะเพื่อนๆจะเอาไปถ่ายพวก footage ถ่าย insert นะครับผมนะถ่ายเป็น vlog หรือแบบว่าเป็นถ่ายเป็นพวก timelapse หรือถ่ายเป็นพวกคลิปสั้นๆ หรือเป็นพวก motionlapse อะไรพวกนี้นะครับผมก็ถือว่า ทำงานแบบเขาเรียกว่าทำงานคู่คี่กันไปนะครับผมกับทาง mirrorless ได้ลงตัวเลยทีเดียวนั่นเองนะ สมาร์ทโฟนในปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เป็นอุปกรณ์หลักที่ใช้ในการทำ content creator ได้แบบง่ายๆ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบปัจจัย 5 ปัจจัย 6 ที่ทุกคนจะต้องมีติดตัวอยู่แล้ว อาจจะแตกต่างกันแค่เรื่องฟีเจอร์ แล้วก็ในเรื่องของตัวคุณภาพของไฟล์ที่จะได้ออกมา ถ้ามองในแง่ของเรื่องการพกพา แล้วก็ความยืดหยุ่นในการใช้งาน แล้วก็ความ multitask นะครับผม แน่นอนครับสมาร์ทโฟนมัน multitask ดีกว่าอย่างแน่นอน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เจาะลึกในส่วนตัวฟีเจอร์ แล้วก็เรื่องความยืดหยุ่นในการใช้งาน Pocket 3 จะมีความยืดหยุ่นมากกว่า Pocket 3 มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้ว พร้อมกับองศารับภาพอยู่ที่ 20 มิลเมื่อเทียบเท่ากับบน Full Frame เซ็นเซอร์มือถือนะครับผมนะขนาดของเขาเนี่ยยังเล็กกว่ากล้อง Action Cam ในหลาย ๆ รุ่นที่วางจำหน่ายอยู่ในท้องตลาด แน่นอนครับว่า performance ของเซ็นเซอร์จากมือถือเนี่ยมันทำผลงานออกมาได้ ประกอบกับว่าเวลาที่เพื่อนๆเอาสมาร์ทโฟนออกไปถ่ายคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์ การ vlog หรือการเซลฟี่หรือการถ่ายคอนเทนต์แบบจริงจัง แบตเตอรี่นะครับผมมันจะไหลเป็นน้ำแล้วก็อาจจะมีส่งผลในส่วนตัวเรื่องอาการ heat ได้ ด้วยความเป็นสมาร์ทโฟน ชื่อของมันก็บอกแล้วว่าเป็น phone คุณจะต้องเผื่อใจเวลาที่คุณถ่ายวีดีโออยู่ แล้วอยู่ๆแบบมีเสียงเรียกเข้า หรือแบบว่ามีสายเข้าแบบว่าในช็อตสำคัญ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับคุณก็จำเป็นที่จะต้องกดรับหรือต้องกด cancel โดยที่ว่าระหว่างที่คุณถ่ายวีดีโอมันก็จะแบบว่ามีแถบ noti ขึ้นมาบังหน้าจอของคุณตรงนั้นด้วยกันนั่นเอง สำหรับคู่แข่งโดยตรงของ Pocket 3 คงจะหนีไม่พ้นชาวแก๊ง Action Cam ที่วางจำหน่ายอยู่ในท้องตลาดอยู่ณตอนนี้ ถ้ามองในแง่ของการใช้งานแบบทั่วๆไป การเดิน vlog นะครับผม การถ่ายวีโอเชิงท่องเที่ยว การถ่ายคาเฟ่ การถ่ายอาหารนะครับผม อันนี้นะเบิร์ตกล้าพูดเลยนะครับว่า Pocket 3 ชนะเลิศ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณเอาไปใช้งานในลักษณะ งานแบบ adventure หรือแบบบุกตะลุย หรือแบบว่าดำน้ำลุยตะลุยป่าอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับผม Pocket 3 มันก็เอาไปใช้งานได้นะ ไม่ผิด เพียงแต่ว่ามันจำเป็นจะต้องหาอุปกรณ์เสริมอย่างพวกตัว Housing เข้ามาใช้งาน เพราะตัวเดิมๆของเขาเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเอาไปดำน้ำได้โดนทันทีนะ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมนะแต่ถ้าเป็นพวก Action Cam รุ่นอื่นๆนะครับผม มันสามารถเอาไปตะลุยแบบว่าชิลๆสบายๆ ทั้งลุยฝุ่น ลุยฝน ดำน้ำนะครับผมหรือลุยในอากาศชื้นๆ หรือลุยในสภาพอากาศแบบเลวร้ายอย่างเช่นพวกอากาศความเย็นสูงอะไรพวกนี้ มันเอาไปลุยได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะครับผมนะเพราะฉะนั้นนะถ้าเพื่อนๆเน้นการใช้งานแบบว่าบ้านๆนะครับผมบันทึก VO แบบในชีวิตประจำวันแบบไม่ได้แบบเน้นบุกตะลุย เน้นเข้าคาเฟ่เน้นท่องเที่ยวเข้าวัดเข้าร้านอาหารอะไรพวกนี้นะครับผม Pocket 3 ยังตอบโจทย์เพื่อนๆได้อย่างสบายใจแน่นอน แต่เมื่อไรก็ตามถ้ากิจวัตรในการใช้งานของคุณเป็นการแบบบุกตะลุย ปั่นจักรยานนะครับผมไต่กีฬาดำน้ำพวกฝุ่นละอองเยอะๆนะครับผมหรือแบบว่าพวกไต่เขาอะไรพวกนี้นะครับผมนาเบอร์ยังคิดว่า Action Cam ยังมีภาษีที่ดีกว่า Pocket 3 อยู่นะตอนนี้ และก็มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้นั่นคือในส่วนตัวระดับราคา สำหรับระดับราคาของตัว Pocket 3 นั้นจะเริ่มต้นอยู่ที่ 17,900 บาทนั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็นราคาในเซ็ต standard นะครับผมและก็จะมีอีกเซตหนึ่งนั่นคือในเซตของตัว Combo Creator นะครับผมจะราคาอยู่ที่ 21,900 ด้วยกัน ส่วนต่าง 4,000 นะครับผมระหว่างชุด standard กับชุด Combo นะเบิร์ตกล้าพูดเลยว่าคุณซื้อ Combo เถอะคุ้มแน่นอน เพราะว่าในเซ็ต Combo นะครับผมเขาจะให้ในส่วนตัว เลนส์วายนะครับผมให้ในส่วนตัวแบตเพิ่มมาอีก 1 ชิ้นนะครับให้ในส่วนตัว tripod ที่จะใช้ในการต่อเข้ากับตัวฐานของตัว Pocket 3 ให้ไมค์แยกมาอีก 1 อันด้วยกันนะครับผมซึ่งในตัว Pocket 3 เนี่ยเขาจะมีตัวไมค์3ทิศทางอยู่แล้วนะครับผมแต่อันนี้ให้ไมค์มาอีก 1 ตัวด้วยกันนั่นเองนะครับผมเอาแค่ว่าคุณให้ 4 ชิ้นเนี่ยแล้วคุณจ่ายเพิ่มเข้ามา 4,000 เนี่ยนะเบิร์ตพูดเลยนะครับว่า คุ้มยิ่งกว่าคุ้มไม่มีอะไรที่ให้คุ้มกว่านี้แล้วนะครับผมนะเพราะฉะนั้นถ้าคุ้มขนาดนี้แล้วอยากได้นะครับผมนะร้าน ZoomCamera ก็ทำการเปิด Pre-order โดยจะมีช่วงเวลา Pre-booking แต่วันที่ 25 จนถึงวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ โดยที่ว่าเพื่อนๆสามารถที่จะ Pre-booking ผ่านทางหน้าสาขาของทาง ZoomCamera ได้ทุกสาขา หรือผ่านทางช่องทางออนไลน์ หรือจะเป็นในช่องทางแชทของ ร้าน ZoomCamera ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกัน ครบจบทุกอย่างในร้านกล้องสีชมพูอย่างร้าน ZoomCamera สำหรับรีวิวเต็มของ DJI Pocket 3 นั้น รอติดตามได้ในช่องทาง YouTube ของ ZoomCamera ที่สำคัญกด Subscribe เพื่อรอแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใครไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เอ็นเบอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับผม